วัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฟกออนไลน์รายการนี้เป็นสื่อสัมพันธ์ในการนําเสนอข้อมูลข่าวสารเพื่อให้ทุกท่านได้รับทราบกิจกรรมและความเคลื่อนไหวของสํานักง,งานกองทุนฟื้นฟูค่ะช่วงข่าวสารประชาสัมพันธ์ในวันนี้ทางรายการขอพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งที่นั่นมีกิจกรรมที่น่าสนใจสองกิจกรรมค่ะกิจกรรมแรก เป็นการสัมมนาผู้นำสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทอกสกับสำนักง,งานกองทุนฟื้นฟูสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นการแสดงความสัมพันธ์อันดีระหว่าง2หน่วยงานกับสมาชิกกองทุนฟื้นฟูค่ะส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นการสัมมนาติดตามงานก่อนปิดงบปี2557ของสำนักง,งานสาขาในเขตพื้นภาคที่สองภาคกลาง ทั้งทางด้านการจัดการนี่ของเกษตรกรและการฟื้นฟูอาชีพทั้งนี้คุณวัชรพันธ์จันทละคตรเลขาธิการเป็นประธานกล่าวเปิดงานของทั้งสองกิจกรรมหากพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่23กันยายน2557ที่ผ่านมาสำนักง,งานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีรวมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสาหากรณ์การเกษตรสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีจัดประชุมสัมมนาผู้นำสมาชิกกองทนุนฟื้นฟูและพัฒนา เกษตรกรจังหวัดสุพรรณบุรีณโรงแรมวาสิธีซิตี้อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีนายวัชระพันธ์จันทรลคจรเลขาธิการสำนักง,งานกองทุนฟืนฟ้นฟูและพัฒนาเกษตรกรให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานผมมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ตระนมากเพราะว่างองค์กรสององค์กรที่ถือว่าเป็นร่างกายส่วนหนึ่งของเกษตรกรเนี่ยก็คือองค์กร ธนาคารเครอการเกษตรนกรศึกษากรปปสที่เราพูดเคยและอีกองค์กรหนึ่งซึ่เกิดมาทีหลังธนาคารนี้หลายปีมากก็คือกองทุนพัฒนูและพัฒนาเกษตรกรองค์กรที่เป็นอวัยว,วะส่วนหนึ่งของร่างกายของเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสมานั่งคุยกันมานั่งทำความเข้าใจเึิงการตลาดแลด้วก็ามาเรียนรู้ปัญหาขอ้อกฎหมาย่วมกันข้อจากัดในการทํางานร่วมกัน เออผมเข้ามารับหน้าที่เลขาธิการได้ไม่นานนะแต่ว่าได้ยินชื่อเสียงของกองทุนแล้วก็ปัญหาของเษกษตรกรมาตลอดชีวิตของผมนะครับเอ่อผมเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาเรื่องแบบนี้มาโดยเฉพาะช่วงสิบปีก่อนผมเคยเป็นผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ได้ทราบว่าท่านพี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั่วประเทศประชาชเดียวกันเนี่ยมีปัญหาอย่างไรก็เรื่องการล้มสลายในพื้นที่ทํกาเกินรเรื่องหนี้สินอะไรต่นนญญางๆ แต่ว่าในการเรียกร้องในการหาทางออกร่วมกันก็มีหลายแบบะหลายทางนะครับการที่มาเป็นในการในการกองดูผมก็คือการเรื่อจาการหาทางออกด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันเมื่อเจอที่แล้วผมคุยกับสมาคมธนาคารเป็นเจ้าหนี้ของพวกราสมาคมธนาคารที่จะประกอบด้วยธนาคารพาณิชย์อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพนะครับธนาคารกรุงไทยพวกนี้นะครับแล้วก็หลายลธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้ของเกษตรกรกรุมนะครับ แต่เจ้าที่ใหญ่ที่สุดก็คือนั่งอยู่ในนี้นะครับคือคอสอคอสอที่เราไม่ได้คุยกันครั้งก่อนเริมื่ประมาณปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยวันที่30กันยายนที่จะถึงนี้นะครับในการคุยครั้งที่สองเนี่ยผมคงได้มีโอกาสได้คุยกับท่านกรรมการจัดการใหญ่คุณละนะครับแล้วก็ที่ได้คุยมาแล้วก็จะเป็นระดับฝ่ายสินเชื่อก็ดีฝ่ายกิจกรรมอะไรต่างๆก็ดีซึ่งครอบคลุมนโยบายทั้งหมดของประเทศ การพูดคุยหลายประเด็นว่าแต่ประเด็นที่เราพูดอย่างนก็คือว่าจะจัดการในเรื่องของนี่สิรือว่าในเรื่องของการแก้ปัญหาร่วมกันได้อย่างไรเป็นหลักนะครับแล้วก็เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างได้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนี่ยเราพวกผมได้มีการ,รเรียกเสร็จความเข้าใจร่วมกันอย่างเมื่อวานผมก็ไปที่สำนักงานนายการสูงสุตรนะครับไปล่างไปด้านล่างเรียกว่าความเข้าใจเรื่อง o u และภาษาอังกฤษนะครับเพืญญ่อ ให้การทํางานระหว่างพยการสุดๆกับกองทุนทั่วประเทศที่เกิดขึ้นพยการสุดมีหน่วยงานทั่วประเทศประมาณร้อยห้างนะครับกองทุนมีเจ็ดสิบเจ็ดนักงานสาขาทั้งสองส่วนนี้จะช่วยกันในเรื่องแก้ไขปัญหาทันตรต่างๆที่พี่น้องเกษตรกรได้เจอซึ่งถ้าจ้างทนายหรือว่าไม่มีทนายก็อาจจะแพ้จะล้มละลายจะโดนอะไรมากกว่านั้นแม้กระทั่งโดนเอาเปรียบในเรื่องสัญญาต่างต่อไปนี้นะครับในเดือนตุลาเป็นต้นไปเนี่ยจะมีการเสด็จะเดสินลงนามร่วมกันที่ โดยมีรองนายกและคนทีท่รับผิดชอบเกี่ยวข้ององค์ประกดนเนี่ยมาเป็นสัจสีพยานสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามจะทําด้วยการร่วมมือและการเจรจานะครับ <c oughs> แต่ว่าก็ทราบว่าถ้าเราไม่เตรียมพร้อมภายในตัวเองว่าให้อูกรเราต้องเตรมแบบเนี่ยสิ่งจะไ็นเซฟในผู้อยู่กับใครไม่ว่าหน่วยง,งานอะนก็ตามมันจะกลายเป็นแค่เศษกระดาษถามว่ากองทุนประกอบไปได้วยอะไร ที่สําคัญที่สุดคือสมาชิกที่สําคัญที่สุดคือตัวแทนที่มาทั่งเป็นอนุกรรมการนะครับตอนนี้เราไม่มีคณะกรรมการไม่มีคณะกรรมการบริหารไม่มีคณะกรรมการจัดการนี้แต่เรายังมีอนุกรรมการอยู่ของีนะครับเจ้าของกองทุนแท้จริงที่จากสมาชิกแล้วก็คือคนที่จะแสดงออกือความต้องการของสมาชิกได้ที่สําคัญมากก็คืออนุกรรมการนะครับอนุกรรมการโดยส่วนหนึ่งแล้วสำนักงานสาขาก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำนักงานสาขาที่ผม ไปเกดพบแล้นะครับโดยรวมเข้ามา5้าหแห่งคุยด้วยกันแล้วแวะไปดูโครงการพื้นใน็ื้นที่เขาแล้วปักปัญหาโดยตรงของผมผมทำมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วก็เพิ่งเสร็จเส้นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุยง่ายคือไปได้รบแล้วอาจจะไม่ทั่วทุกจังหวัดแต่ไปทั่วทุกภาคนั่นก็คือน้องจัดพนักงารสนักงานสาขาก็ต้องรู้เข้าใจนโยบายและทําโครงการต่างๆหรือว่าจัดการงานทงเรื่องพื้นูและที่ให้มันโปร่งใสเป็นธรรม แล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับในการสัมมนาดังกล่าว นายมนัทวงจันทร์รักษาการผู้อำนวยการสำนักจัดการหนี้ของเกษตรกรเป็นวิทยากรร่วมกับทีมบริหารจัดการหนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักง,งานสาขาจังหวัดสุพรรณบุรีได้ให้ความรู้กับสมาชิกกองทุนฟื้นฟูในเรื่องหลักเกณฑ์การพิจารณาให้กองทุนฟื้นฟูชำระหนี้แทนและนำเสนอปัญหาของสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่เกี่ยวข้องกับธนาคารพร้อมกับแนวทาง ป้องกันแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างสองหน่วยงานอีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกกองทุนฟื้นฟูกับเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอีกด้วย เมื่อวันที่23และวันที่24กันยายน2557ที่ผ่านมาสำนักง,งานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรโดยสำนักกิจการสาขาภูมิภาคที่2ภาคกลางได้จัดโครงการประชุมตรวจติดตามงานนาะบ้านต้นไม้บึงชวากรีสอร์ทจังหวัดสุพรรณบุรีโดยนายวัชระพันธ์จันทระขจรเลขาธิการสำนักง,งานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเป็นประธานกล่าวเปิดงาน ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนน้องนนะครับวันนี้ดีใจเพราะว่าครั้งก่อนก่อนก็เจอพวกเราทีละกลุ่มทีละกลุ่มวันนี้ก็ได้อยู่เจอครบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพ่วงเวลาที่ตัวผมเองได้จบภารกิจในการตระเวนเดินทางทั่วประเทศนะฮะไปจบที่จังหวัดสุรินทร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็อยากจะเล่าเรื่องการเดินทางให้ฟังนิดนึงว่า แต่ละพื้นที่ผมได้เข้าใจแล้วก็เข้าใจปัญหาในเชิงการทำงานในเรื่องของหนี้ของพื้นภูมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องของปัญหาการบริหารโดยเฉพาะการสื่อสารและเข้าใจกันระหว่างสำนักงานสาขากับสำนักงานใหญ่ในกรุงเทพไม่ว่าะจะเป็นเรื่องตัวเลขที่ไม่ตรงกันในเรื่องหนี้ไม่ว่าะจะเป็นเรื่องของการจัดการที่ทางสำนักงานสาขาทำเต็มที่แล้วแต่ก็มาตกค้างอยู่ ที่ส่วนกลางโดยไม่สามารถอธิบายอะไรได้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอย่างกรณีเรื่องนี้เรื่องฟื้นฟูก็เช่นเดียวกันจริงๆแล้วแต่และจังหวัดก็มีเขาเรียกว่ามีผลสําเร็จได้ค้นพบองค์กรที่เข้มแข็งหลายๆส่วนแต่ยังไม่เคยสรุปบทเรียนว่านี่คือองค์กรที่เข้มแข็งหรือจะเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างของการทํางานฟื้นฟูได้หรือไม่นะครับไปดูแต่ละภาคก็จะมีความแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่ได้รับคือชาวบ้านมีความรู้สึกสัมพันธ์ มีความรู้สึกดีๆกับพวกเราอันนี้คืองานพื้นปูนะครับงานพื้นปูจะเป็นงานหลักที่ในปีหน้าเนี่ยน่าจะ,ะจัดให้มีการประกวดโครงการเข้มแข็งในระดับต่างๆขึ้นมาในระหว่างภาคนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นรูปแบบที่คนมาดูงานได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นรูปแบบที่เราจะนําเสนอเข้าสู่ในเชิงนโยบายกับรัฐบาลได้นะครับส่วนเรื่องหนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะทุ่มเทไปเท่าไหร่มันก็คง ไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะฉะนั้นงานฟื้นฟูจะมาช่วยช่วยแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างให้ให้กับการแก้ปัญหาของสังคมนะครับเมื่อเช้านี้ได้ไปเปิดงานที่จัดที่โรงแรมวาสิทธีได้คุยกับผู้ช่วยผู้อำนวยการทรกศจังหวัดสุพรรณเขาก็พูดมาอย่างนึงซึ่งซึ่งผมคิดว่ายังไม่ได้รับการอ,าอธิปบายกันมากมายนักคือบอกว่าจริงๆแล้วท่านเลขาครับ รบอรกองทุนนี่มันเริ่มต้นจากพื้นฟูนะครับแต่พอมีเรื่องหนี้เนี่ยก็กลายมาเกิดปัญหาขึ้นทันทีในระบบเท่านเลขาเสนอผู้ใหญ่ได้ไหมครับว่ากองทุนทําเรื่องฟื้นฟูนนอย่างเดียวแล้วเรื่องหนี้ให้ทกศจัดการพรอ,อย่างนี้คงต้องคุยกันนานนะครับ <c oughs> <c oughs> นะก็นี่คือความเข้าใจระหว่างหน่วยงานที่ยังต้องคุยกันเรื่อยๆทางเลขาเองได้คุยกับทกศมาครั้งหนึ่งแล้วเมือม่อเมื่อปลายเดือนที่แล้วแล้ววันที่สาสิบกันยายนเนี้ย ก็จะคุยในส่วนที่เหลือซึ่งเป็นการคุยในระดับผู้บริหารระดับสูงแล้วก็คงจะมีการได้ทานข้าวกับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของเขานะครับสมาคมธนาคารก็ได้คุยมาสองครั้งแล้วก็ไปสัมมนาร่วมกันที่นครน,นายกด้วยแต่และคนแต่ละกลุ่มที่เป็นเจ้าหนี้ของสมาชิกของเราเนี่ยเขามีความสบายใจที่มีการพูดคุยอย่างนี้เขาบอกน่าจะจัดมาหลายปีแล้วเพราะช่วงที่เรามีคณะกรรมการจัดการหนี้ก็ดีมีกรรมการบริหารก็ดีเนี่ย เขาไม่สามารถสื่อข้อจํากัดไม่สามารถสื่อสิ่งที่เขาอยากจะร่วมง,งานกับเราได้เขาไม่ได้ปฏิเสธเราแต่ว่าเราเองปฏิเสธเขาแลวต้องการอย่างเดียวทีนี้พอมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเราได้ข้อสรุปหลายเรื่องนะครับและเรื่องเหล่านี้ก็จะอาจจะเป็นแนวทางหรือเป็นแนวทางที่เราจะทํางานกับพวกเขาต่อไปนะครับทีนี้มาถึงเรื่องของเราลึกๆบ้างละนะครับตอนแรกสุดเลยเนี่ยถ้าเราจะรู้เรื่องงบประมาณเรื่องงบประมาณจะเล่าให้ฟังว่า ช่วงสองสามปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยเราได้งบบริหารเท่านั้นนะครับได้แค่สองร้อยกว่าล้านนิดๆมาหลายปีแล้วแล้วทําไมเรายังมีเงินบริหารได้เพราะเรายังมีเงินที่เหลือจากเอ่อที่เป็นมาที่ชาวบ้านใช้คืนให้กับเรานะครับมีเงินดอกเบี้ยมีมีเงินที่ค้างอยู่ในเรื่องของการจัดการหนี้นะครับเอ่อปีพอมาปีนี้เนี่ยเราได้มาตอนแรกที่สํานักงบประมาณอาชีม้มาก็คือสี่ร้อยสามสิบเจ็ดล้านนะ ทีนี้พอไปตกลงกับกรรมธิการเนี่ยตอนแรกจะหักเราเอ,อตอนแรกจะหักหนึ่งร้อยแปดสิบล้านนะครับก็ต่อรองมาบอกว่ายังไงขอขอหักแค่ร้อยล้านนะครับคือมันพูดเหมือนจบในตลาดเนี่ยต่อรองไปต่อรองกันมาประธานท่านเป็นทหารก็บอกว่าร้อยี่สิบแล้วกันนะท่านร้อยี่สิบนะแล้วค่อยว่ากันทีหลังตกลงเราเหลืออยู่สามร้อยสิบเจ็ดจากงบที่เราสี่ร้อยสามิบเจ็ดเราแบ่งเป็นหนี้ร้อยี่สิบ เอ่อเป็นอ่าอ,อะไรฟื้นฟูหนึ่งร้อยเนี่ยก็เลยเหลือเหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับก็เลยต้องแบ่งเป็นห้าสิบห้าสิบอย่างเมื่อกี้ที่ผอภาคได้พูดถึงซึ่งห้าสิบห้าสิบนี้ก็คงทํางานได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็เจ้าหนี้ของเราก็คือสมาคมธนาคารแล้วก็ทกศเนี่ยเขาก็รู้เขาก็เข้าใจเขาก็หวังว่าเราอาจจะได้เงินที่จะมาซื้อนี่ได้มากกว่านี้ในในช่องทางต่างๆ,ๆนะครับตกลงเราเหลืออยู่317 จากงบที่เรา437แล้วเราแบ่งเป็นหนี้120เป็นอ,อะไรพื้นฟู100เนี่ยก็เลยเหลือเหลือแค่100นะครับก็เลยต้องแบ่งเป็น50 50, 50อย่างเมื่อกี้ที่ผอภาคได้พูดถึงซึ่ง50 50นี้ก็คงทำงานได้ค่อนข้างน้อยแล้วก็เจ้าหนี้ของเราก็คือสมาคมธนาคารแล้วก็ธกสอเนี่ยเขาก็รู้เขาก็เข้าใจเขาก็หวังว่าเราอาจจะได้เงินที่จะมาซื้อหนี้ได้มากกว่านี้ในในช่องทางต่างๆ ตอนนี้รอการนัดกลับมาของดรสมคิดจตุศรีพิทักษ์ดรสมคิดนี่ดูด้านเศรษฐกิจอีกท่านหนึ่งคือท่านสุรชัยผู้ประเริฐท่านสุรชัยซึ่งเป็นอดีตเลขาคณะรัฐมนตรีแล้วก็เป็นอดีตเลขาของท่านยุคนรองเลขาของท่านยุคนียก็นัดหมายกันคงจะเป็นปลายสัปดาห์นี้ท่านบอกว่าถ้าเป็นเรื่องโครงสร้างทางกฎหมายเรื่องกฎระเบียบต่างๆที่จะทําให้กองทุนมันเวิร์กหรือว่ามันติดในเรื่องงบประมาณในแง่ของกฎหมายเนี่ยมานั่งคุยกันเพราะท่านเข้าใจกองทุน และยิ flying, ่งถ้าเพื่อนของท่านคือดรวิษณุเครืองามเนี่ยได้เป็นรองนายกที่ดูแลเรื่องเรื่องกฎหมายเนี่ยก็จะทําให้การคุยนั้นสะดุดยิ่งขึ้นวันที่โทรไปหาท่านเนี่ยไปสัมมนาที่นครนายกโทรไปปั๊บท่านบอกโอ้ผมคิดถึงท่านเลขาเหลือเกินเมื่อเมื่อไหร่ท่านจะโทรมาผมเกรงใจผมคิดถึงกองทุนนะครับก็เลยได้นัดหมายกันแล้วเมื่อมีคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเงินที่ค้างอยู่ในที่เราไม่สามารถใช้จ่ายได้2,300ล้านก็ต้องเข้าคลรม นะครับต้องเข้าคลมอ2,300ล้านนี่พวกเราจําได้ใช่ไหมฮะว่ามันเป็นเงินอะไรเงินจากปคนอ,อก,ก็ดีเงินอะไรที่แบ่งไว้เป็นก้นอนๆอยู่แล้วต้องเอาเข้าคลรมออีกครั้งหนึ่งแล้วคนที่เขาเคยค้านเราเนี่ยอย่างสอตองออย่างอะไรเนี่ยเราก็เคลียร์เขาหลายเรื่องนั่งประชุมร่วมกับเขาทําหนังสือชี้แจงไปแล้วก็มานั่งประเมินปลายป,ายปีกันเขาก็ปุ๊บเขาดีใจที่มีการพูดคุยแล้วเราเปิดข้อมูลอย่างไม่ปิดบังนะครับสอตองอ,อก,ก็ได้คุยกับเอ่อว่าทีเ่เขาเรียกอะไรรักษาการ ผู้ว่าสตงเขาก็ยังบอกว่าคุยกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็ดีนะครับซึ่งหมายถึงว่าเราเปิดเปิดใจทุกอย่างเพื่อให้การดำรงอยู่และก้าวต่อไปของกองทุนให้อยู่ได้โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อตรวจติดตามงานของสำนักง,งานสาขาจังหวัดทั้งในด้านการจัดการหนี้ของเกษตรกรและการฟื้นฟูพัฒนาอาชีพ เพื่อให้เลขาธิการสำนักง,งานกองทุนฟื้นฟูได้รับทราบปัญหาและอุปสรรคของแต่ละสาขาจังหวัดในโอกาสนี้เลขาธิการได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินงานเป็นการเสริมสร้างขวัญและกําลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้แก่พนักงานและลูกจ้างของกองทุนฟื้นฟูนฟในภาคกลาง ท่านผู้ชมคะในกิจกรรมการสัมมานาผู้นำสมาชิกกองทุนฟื้นฟูเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจัดการหนี้ของเกษตรกรในพื้นที่เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกรันรวมทั้งเป็นการลดความขัดแย้งต่างๆจากสถาบันเจ้าหนี้แกนนำสมาชิกเพื่อให้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรค่ะสำหรับการติดตามงานของสำนักง,งานสาขาภูมิภาคที่2เขตภาคกลางก็ได้สะท้อนปัญหา ของแต่ละพื้นที่ซึ่งก็ได้รับคําแนะนําจากท่านเลขาธิการเพื่อให้ภาระงานสามารถดําเนินตามบรรลุวัตถุประสงค์ที่กําหนดไว้สำหรับช่วงสาระหน้ารู้ในวันนี้ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายคุณวชลระพงคงมั่นมีรายละเอียดมาแจ้งพี่น้องเกษตรกรว่าเป็นหนี้แล้วไม่ได้ชําระหนี้จะต้องทําอย่างไรบ้างขอเชิญไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะถ้าเราไม่ชําระหนี้ต้องทำอย่งไงเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับเมื่อเราเป็นหนี้เนี่ยหลักของมันก็คือว่าเมื่อเป็นหนี้ก็ต้องชําระหนี้เมื่อไม่ชําระเจ้าหนี้เขาก็ฟ้องเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าคนเป็นหนี้ก็ต้องชําระหนี้เมื่อไม่เมื่อไม่ชําระเขาก็ต้องฟ้องฟ้องฟ้องยังไงพี่น้องหลายท่านเนี่ยอาจจะอาจจะปวดหัวเมื่อเจอหมายเมื่อเจอคําฟ้องนะครับไม่รู้จะทํำยังไง พี่น้องครับตรงนี้ตั้งใจฟังนะครับเพราะว่าเราจะกองทุนจะเข้าไปช่วยเหลือได้ง่ายขึ้นถ้าพี่น้องเข้าใจส่วนนี้นะครับเเมื่อเราไม่ชำระหนี้เจวาเขาก็ฟ้องนะครับฟ้องเวลาฟ้องแล้วมันเราจะเห็นเราจะรู้ได้อย่างไงว่าเขาฟ้องเขาจะมีหมายไปครับหมายหมายไม่ใช่โนติของทานนายนะครับ โนติของทานายอาจจะออกจากสำนักง,งานทานายไม่มีตาคุดดูง่ายไ,ไม่มีตาคุดแต่ถ้าฟ้องเนี่ยมันจะมีตาคุดคุดไอ้เจ้าคุดตัวนี้มันก็จะบินไปที่บ้านพี่น้องเลยแหละนะครับเมื่อคุดตัวนี้บินไปพี่น้องต้องทำยังไงถ้าพี่น้องอยู่บ้านพี่น้องก็รับหมายซะนะครับรับหมายพนักง,งานส่งหมายเขาก็จะให้พี่น้องเส็จเสร็จรับ เมื่อเสร็จแล้วต้องทํำยังไงพี่น้องต้องหลักของกฎหมายก็คือว่าต้องไปยื่นคําให้การคําให้การคืออะไรคําให้การก็คือคําคําคําบอกเล่าของผู้ถูกฟ้องว่าเราถูกฟ้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มันมีส่วนจริงอยู่แค่นี้ส่วนเท็จอยู่ตรงประมาณนี้อะไรเงี้ยคือเราไปให้การกระสานนะครับ ถ้ามันจริงทั้งหมดก็คือยอมรับเสียว่ามันเป็นจริงนะครับว่าที่ฟ้องสองล้านห้าเนี่ยถูกแล้วเราไปกู้ยืมเงินทบกสมาตั้งแต่วันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้จำเลยไม่ชำระหนี่มาเป็นเวลาเท่านี้เท่านี้โจ์จึงฟ้องให้จำเลยชำระค่าเสียหายชำระค่าธรรมเนียม ค่าทนายข,นขั้นสูงให้กับโจทย์เท่านี้บาทอะไรเงี้ยถ้าเรากู้ยืมเขาเราก็ไปยอมรับเสียภายในกี่วันถ้าพี่น้องรับหมายเนี่ยพี่น้องต้องพี่น้องต้องรีบไปยื่นคำให้การภายในสิบห้าวันถ้ารับน,นะครับถามว่าถ้าถ้าจจคุตัวนี้บินไปที่บ้านพี่น้องนี่พี่น้องไม่รับได้ไหมได้ครับได้ครับ ถ้าพี่น้องไม่รับหมายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นติดคุกไหมไม่ครับถ้าเมื่อคุดบินไปแล้วถ้าพี่น้องไม่รับพี่น้องก็บอกว่าจำเลยคนเนี้ยชื่อเนี้ยแกไม่อยู่นะครับพนักง,งานพนักง,งานส่งหมายเขาก็จะนําหมายนี้กลับไปที่ศาลยื่งกับร้องศาลบอกว่าไปส่งหมายให้จำเลยแลจะจำเลยไม่อยู่บ้านขอให้ศาลมีคําสั่งปิดหมายนะครับไอ้คุณตัวนี้ก็จะบินไปที่บ้านพี่น้องอีกทีหนึง่งคราวนี้ไม่ว่าพี่น้องจะรับหรือไม่รับ คตุตอนนี้ก็จะแฝนตองแต่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องเขาเรียกว่าปิดหมายพอพนักงานส่งหมายแฝนหมายไว้พี่น้องก็เอาหมายออกมาอ่านซะว่าเขาเขาฟ้องเรื่องอะไรไปที่ศาลไหนไอ้ตรงใบฟ้องเนี่ยมันจะบอกว่าศาลแพ่งจังหวัดศาลอาญาตรงนู้นตรงนี้้ตรงนี้สำคัญนะครับ เมื่อไม่รับหมายอย่างนี้คุดตัวนี้แฝนต่องแต่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องเขาเรียกว่าปิดหมายพี่น้องต้องยื่นคาให้การภายในยี่บสามวันเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนผมแนะนําให้ไปที่สํานักงานกองทุนจังหวัดไปคำไปขอคํา,ป,าคปรึกษาเขาว่าเราเป็นหนี้ทอกศอเท่านี้บาทเท่านี้บาทเอาไปท,ทํานู้นทํานี้เราไม่ได้ชําระตามเขาฟ้องแบบนี้ ให้กองทุนจังหวัดเขาแนะนำะสมมติว่าสมมติว่าเขาแนะนำไม่ได้ต้องทำยังไงพี่น้องครับที่หมายที่ที่คำพ้องมันจะที่หมายเนี่ยมันจะมีบอกว่าให้ท่านไปศาลในวันที่เท่าใดนะครับให้ท่านไปศาลในวันที่ยี่สิบสามตุลาคมสอง7ณ้าห้าเจ็ดศาลตรงนี้ถึงยี่สิบสามพี่น้องก็ไปเสียไม่ต้องกลัวครับพี่น้องครับ เพราะว่าในคดีแพ่งเนี่ยไม่มีคุกไม่มีตารางหรอกมันเป็นการฟ้องเพื่อชําระหนี้พี่น้องอย่าไปตกอกตกใจคดีแพ่งเนี่ยแต่มันก็จาคุกได้เหมือนกันแต่ว่ามันมันก็มีขั้นตอนมันเยอะกว่าจะไปถึงตรงนั้นพี่น้องก็ไปที่ศาลในวันที่เขานัดเสียก็ไปแถลงศาลเสียอย่างน้อยให้ศาลเห็นหน้าให้โจรมันเห็นหน้าว่าเราถูกฟ้องจําเลยมานะศาลก็จะถามว่าเนี่ย นายกจำเลยนะครับเขาฟ้องอย่างนี้อย่างนี้รับสารภาพหรือว่าปฏิเสธถ้าเราบอกรับสารภาพเราก็รับสารภาพให้สารได้เห็นหน้าให้โจ์มันได้เห็นหน้านะครับอันนี้ในกรณีที่สารออกบัลลังก์แต่ส่วนใหญ่คดีแบบนี้เขาจะไกลเกลี่ยกันเขาจะมีห้องไกลเกลี่ยในสารทุกทุกแห่งจะมีห้องไกลเกลี่ยปัจจุบันนี้มีความก้าวหน้าเยอะอยู่สารไทยนะครับในแง่ของสารยุติธรรมนะ เขาจะมีห้องไกลเกี่ยโดยหลักกฎหมายก็คือว่าจะมีโจทย์มีจำเลยมีตัวแทนศาลเข้าไปไกล่เกี่ยแต่ในทางปฏิบัติก็มีปัญหาอยู่นั่นแหละครับเพราะว่าส่วนใหญ่เท่าที่ผมไปดูไปไปทำเนี่ยจำเลยไม่มีทนายเลยหลักการตรงนี้กฎหมายทั่วไปตอนนี้นี่ต่างประเทศเนี่ยเขา,เขา,เ,ขาเขาคิดอย่างนี้นะครับเขาคิดว่าข้อตกลงที่ว่าแย่ ยังดีกว่าคำคำพิพากษาที่ว่าเยี่ยมข้อความนี้ยเขียนไว้ที่ศาลอเมริกานะครับเขาจะเขาจะถือว่าข้อตกลงยังไงที่ว่ายแย่ๆยังดีกว่าคำคำพิพากษาที่ว่าเยี่ยมเพราะฉะนั้นศาลไทยก็นําความคิดเรื่องนี้แหละมา,มา,ม,ามาทำห้องไก่เกลี่ยก็พี่น้องก็ไปไก่เกลี่ยเสียว่าจะรับรับสารภาพแล้วผ่อนเขาเท่าไหร่ยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราเปน็นนี้เราก็ต้องชําระนี้นั่นแหละ นะครับถ้าถ้าชำระได้เท่าไหร่ยังไงแล้วก็ขเขาก็จะเขียนลงในใบใบใบกเีลี่ยนัย่นแหละครับแล้วก็ท่านก็ยื่นสารแล้วก็เซ็นเอกสารมาเสียพี่น้องเกษตรกร,ร,กรที่มีปัญหาเกี่ยวกับหนี้สินแล้วได้รับหมายสารไม่ต้องตกอ,อกตกใจนะคะท่านอยู่จังหวัดไหนขอให้ท่านไปปรึกษาป,ปัญหาเหล่านี้ได้ที่สํานักงานสาขาจังหวัดทุกจังหวัดได้เลยค่ะ สำหรับรายการกอฟกรออไลน์วันนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคราวต่อไปสวัสดีค่ะ